มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตะกวดให้โชค หลังมาขอความช่วยเหลือ เจ้าของร้านกาแฟเฮลั่นค่ะ ถูกหวย 20 ใบ วันที่ 17 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านางชุดานัท นินอุดมศักดิ์ เจ้าของร้านโบทานิกคาเฟ่ภายในสวนพฤกษศาสตร์ ทุ่งค่าย ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังค่ะ โชคดีถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว หมายเลข 92 จำนวน 20 ใบนะคะ หลังมีตัวตะกวดถูกบ่วงรัดนะคะ และคลานวนเวียนขอความช่วยเหลือบริเวณรถยนต์ Honda CRV ทะเบียนรถกไก่ต่อเต่า 992 จังหวัดตรัง ที่จอดอยู่ริมสระน้ำหน้าร้านโบทานิกคาเฟ่ค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ได้มีตัวตะกวดยาวประมาณ 60 เซนติเมตร น้ำหนัก 3 กิโลกรัม มีบ่วงแล้วติดคอนะคะ มาป้วนเปี้ยนบริเวณรถยนต์คันดังกล่าวอยู่นานเกือบ 2 ชั่วโมง จนนางชุดานัทเจ้าของร้าน สังเกตเห็นนะคะ จึงได้เรียกให้นางสาวณัฐการ เจ้าหน้าที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย แล้วก็ลูกค้าที่เป็นผู้ชายในร้านนะคะ ช่วยชีวิตตะกวดตัวดังกล่าวจนปลอดภัย ซึ่งนางชุดานัทนะคะ ระบุว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ทะเบียนรถ เชื่อว่าตะกวดตัวนี้น่าจะมาให้โชคค่ะ นางชุดานัทนะคะ กล่าวอย่างดีใจว่าตนเองถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวทั้งหมด 20 ใบ หลังไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแม่ค้า และผ่านช่องทางออนไลน์ รวมทั้งฝากเพื่อนๆซื้อ โดยเจาะจงเอาเฉพาะเลขท้ายรถยนต์ก็คือเลข 9 ซึ่งรู้สึกดีใจที่ตะกวดตัวนั้นให้โชคนะคะ คงเพื่อตอบแทนที่ตนเองได้ช่วยชีวิตเขาไว้ หลังจากนี้จะนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่นะคะ ไปทำบุญ รวมทั้งตนเองขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ และผู้ติดตามข่าวที่ถูกรางวัลเช่นเดียวกับตน ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีรับปีใหม่นะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังค่ะ และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ